เทคนิคเกษตรที่ไม่ได้รับ โรคราสีชมพูในยางพารา ลักษณะอาการ บริเวณกิ่งอาการขั้นแรกที่เชื้อราเข้าทำลายเห็นเป็นรอย น้ำยางถูกขับไหลออกมาเป็นทางยาวใต้รอยแผล เมื่อน้ำยางแห้งจะมีราดำเข้าจับ เวลาอากาศชุ่มชื้นเชื้อราจะเจริญเติบโตเต็มที่ และเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู มีรอยแตกเล็กๆกระจายทั่ว ส่วนของต้นยางเหนือส่วนที่เป็นโรคจะแห้งตาย มีกิ่งอ่อนเจริญขึ้นมาใหม่จากส่วนใต้รอยแผล สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเกิดโรค คืออากาศที่มีความชุ่มชื้นสูง การป้องกันและการกำจัด หนึ่ง ดูแลรักษาสวนยางให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อับชื้น สอง เมื่อพบต้นที่เป็นโรคให้รีบตัดส่วนที่เป็นโรคทิ้งและทำลาย สาม สำหรับต้นยางที่ยังไม่เปิดกลีบ หากพบโรคนี้ให้ใช้บอร์โดมิกเจอร์ ซึ่งมีอัตราส่วนของจุนสี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ปูนขาว สองร้อยสี่สิบ กรัม ถ้าเป็นปูนเผาไหม้ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผสมน้ำ สิบ ลิตร แล้วทา สี่ สำหรับยางที่เปิดกลีบแล้ว หากเป็นโรคนี้ให้ใช้สารเคมีไตรเดมอฟ ฉีดพ่นหรือทาบริเวณที่เป็นโรค โดยขูดส่วนที่เป็นโรคก่อนฉีดหรือทา สามารถติดต่อหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่